ยายหนูบ่รู้ว่าระหว่างหนูกับแฟนหนูนี่อือบ่รู้ดอกว่าผู้ใดมันเลวกว่ากัน โอ้ขึ้นหัวข้อมาโหดเลยเดะข้อยเลยว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ รู้อ่าหลังจากที่รู้จักกัน เปิดกล้องโทรกันคุยกัน คุยกันได้เดือนเดียว ผู้ชายเลยบอกว่าผู้ชายเขาสิมา เพราะว่าเขามี plan อยู่แล้วที่เขาจะมาเที่ยวไทย อันนี้เป็นผู้ชายทางประเทศแขกเดะ เป็นคนดูไบ แต่ว่าเขาบ่แม่นบ่แม่นดูไบแท้เดะ เขาก็บอกเลยว่าเขาเป็นลูกครึ่งอินเดียดูไบก็บ่รู้ว่าตั๋วบ่ตั๋วว่าซั้น เขาอะมี plan ว่าจะมาเที่ยวไทยอยู่แล้ว เขาเคยมาเทื่อหนึ่งมากับแก๊งหมู่ ทีนี้เขาก็เลยอยากมาอีกก็นัดกันกับหมู่แหละ พอเขารู้จักหนู เขาก็เลยจะมาก่อนเดินทางมาก่อนแล้วก็หมู่ค่อยตามมาอ่าก็ถามหนูแหละว่ายินดีจะไปเจอบ่สิออกไปหาเขาบ่หนูก็โอเค ยินดีไปเจอ โดยหนูก็ถามตลอดเดะว่า อ่า เธอเนี่ยมีเมียบ่มีลูกมีเมียบ่เขาก็บอกว่าเขาโสด เขาบ่เคยมีลูกมีเมียอ้าวหนูก็ว่า เพราะว่าหนูได้ยินกิตติศัพท์ประเทศทางแขกหลายหนูก็บ่ได้โง่เดะยาย เพราะว่าหนูก็รู้ว่า อ่า ด้วยว่าศาสนาเขาเขาสามารถมีเมียได้หลายคนแล้วก็ส่วนมากที่เขาเว้ากันเนาะก็ว่า เขาจะแต่งงานกับผู้หญิงประเทศเดียวกันกับเขาอ่า ประเทศเดียวกันเท่านั้นที่ว่า พ่อแม่เขามักหาให้จั่งซี้นะคนแขก แต่ว่าก็ด้วยว่าหนูก็หลงคารมเขานำล่ะเพราะว่าเขาหล่อเออข้อยก็ว่า เออ ยอมรับอยู่ว่าซุมผู้ชายแขกเพิ่นหล่อเนาะหน้าชัด คิ้วคางปาก อืมหล่อคักหล่อกว่าฝรั่งพู้นน่ะแขกหน้าเขาชัดก็หลังก็หนูก็ว่าก็พร้อมเจอ อะบ่พร้อมเจอผู้ชายก็มาเลย ไปเจอกันก็หนูก็ไปละเขาก็บอกว่าบ่ต้องไปรับเขาสนามบินเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเลยเขาก็บอกโรงโรงโรงแรมให้หนูหนูอะบ้านหนูอะอยู่โคราชหนูก็ไปหาอ่าหนูก็เขาก็บอกจองโรงแรมนั้นโรงแรมนี้ก็ไปหนูก็ไปอยู่นำกันก็ไปเที่ยว กลางคืนก็พาเขาล่องเขาหยังซี้ล่ะก็เขาก็แสดงให้หนูเห็นว่า เวลามีผู้หญิงที่ทำงานอยู่ในผับในหยังซี้คือมาวอแวกับเขาเขาก็คือบ่บ่ได้สนใจเดะอ่าเว้าถึงหนูอะยายหนูบ่ได้เป็นคนขาวเดะหนูจะเป็นคนผิวออกเข้มๆอ่าแล้วซึ่งหนูก็มักผิวเข้มของหนูอ่า เป็นคนหน้า คนน้องเป็นคนภาคเหนือแต่ว่าหน้าน้องคือคนใต้แหม อืม นั่นแหละ เป็นหน้าคมๆแหม แล้วก็ ระหว่างที่ว่าไปเที่ยวไปหยังกันจั่งซี้อะ ขนาดผู้หญิงมาวอแว น้องก็ว่าแฟนน้องก็บ่มีวี่แววว่าจะไปแบบวอกแวกเดะ ก็น้องก็สังเกตเบิ่งอยู่ ก็คือแบบว่าดีระดับหนึ่ง เวลาไปข้างนอก กลางวันเวลาไปข้างนอกไปนั่นไปนี่ เขาก็คือแบบว่าผู้หญิงคือสวยเซ็กซี่เดินผ่านเขาก็บ่เคยแบบว่าชายตามอง ก็เฮ็ดให้น้องมั่นใจว่าโอ้ผู้ชายคนนี้ดีเว้ยสงสัยแบบว่าหลุด คิว ซี อืมหลุด คิว ซี มา แต่ปกติก็ได้ยินแต่ว่าผู้ชายประเทศแขกเจ้าชู้แต่ว่าคนนี้บ่เลย ไปนั่นไปนี่แบบว่าเขาก็ take care ดีแหม เออ ขนาดว่าไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารกินหยังจั่งซี้มากินอาหาร เขาก็เลื่อนเก้าอี้ให้ คือแบบความเป็นสุภาพบุรุษเขาหลายก็เฮ็ดให้หนูตายใจ หลังจากว่าเดตกันอยู่อาทิตย์หนึ่ง หมู่เขาก็ตามมา เขาก็ถามหนูเดะว่า อ่า เธอจะไปต่อกับฉันบ่ เพราะเขาสิไปเที่ยวทะเลเดะบัดนี้ อ่า แต่ว่าหนูอะลางานบ่ได้แล้ว หนูก็เลยบอกว่าหนูบ่ได้ไป หนูก็ปล่อยเขาไป แล้วก็ระหว่างที่เขาอยู่กับหมู่อะ เขาก็ หนูสามารถโทรตอนใดก็ได้แหม โทรตอนกลางคืนตอนหยัง ซึ่งเขาไปเที่ยวนั่งในกลุ่มกัน เขาก็ให้หนูเห็นแหม หนูก็เลยแบบเชื่อใจระดับหนึ่งแล้วก่อนเขาจะกลับอะ ซึ่งระหว่างที่ว่าเขาอยู่โรงแรมอะเขาจะกลับ เขาจะมานอนกรุงเทพคืนหนึ่ง หนูก็เอ่อไปอยู่นำเขาคืนนั้น พอตอนเขาเขากลับอะ เขาก็จะให้ ให้อ่าค่าขนมหนูไว้จำนวนหนึ่ง หนูก็โอเค อ่า เพราะว่าหนูไปเดตอะ คือหนูไปเดตหนูบ่ได้ไปขายแหมยาย เออ น้องเว้าจั่งซี้ หนูไปเดตหนูบ่ได้ขายแหมยาย หนูไปเพื่อว่าจะเรียนรู้ชาวต่างชาติคนนี้หนูบ่ได้คิดหยังหลาย เออ เขาก็ให้ หนูก็เออหนูก็รับไว้ เมื่อจากเขากลับไปน่ะก็คือติดต่อกันสม่ำเสมอ ก็ดูแลกันมาจั่งซั้น เพราะว่าความที่ว่าดูไบมันบ่ได้ไกล เขาก็สามเดือนมาเทื่อสามเดือนมาเทื่อก็มาอยู่นำหนูเทื่อละอาทิตย์เดะยายว่าซั้น ก็จนว่าคบกันมาได้สองปีกว่า มีมื้อหนึ่งอะเขาอยู่กับหนู อยู่ในอยู่ในห้องกันนี่แหละกำลัง อ่า คือหนูก็กำลังดูทีวีเพลินๆไป มันเลยมีแบบว่า โทรศัพท์เข้ามาแหม แล้วก็เขาก็อยู่นั่นล่ะ เขาก็เลยแบบว่ากดรับ กดรับแล้วก็ย่างไป อ่า ตอนแรกหนูบ่สงสัยดอก แต่พอหนูหนูเดิน เขาประมาณแล้วว่าอยู่แถวๆตู้เย็นระระเบียง หนูย่างไป แล้วเขาก็หันหนี หนูก็เลยสงสัยว่า เอ้า มันคือทรงมีพิรุธแหม เซนส์มันบอก หนูก็เลยถามเขา ถามเขาตอนแรกเขาก็แบบว่า อ่า แบบว่าเขายกมือขึ้นจั่งซี้นะ แบบว่า อ่า wait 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 จั่งซี้น่ะ อ่า หนูก็โอเค just moment หนูก็เออบ่เป็นหยังปึ๊บ พอวางสายแล้วปั๊บ ก็หนูก็เลยถามอยู่ว่าผู้ใดเขาก็บอกว่า โอ้ เขาคุยธุระนั่นนี่ พอจากอันนั้นมา ประมาณตอนเช้า มีสายเขามาอีกโทรมาอีก หนูก็เลยเอ้า เขาก็ย่างไปแบบมันมีพิรุธมันเซนส์มันบอกแหม หนูก็เลยแบบจี้ถามเลยจี้ถามแบบว่า มันเกิดอิหยังขึ้นผู้ใดผู้หญิงติหรือจั่งใดจั่งใดทีเนี้ยเขาก็เลยได้บอกหนูว่า เขาอะมีคู่หมั้น มีคู่หมั้นอยู่ประเทศเขา ซึ่งเขาอะก็จั่งใดแบบขึ้นขึ้นคือหนูว่านั่นล่ะยายจั่งใดเขาก็ต้องแต่งงานกับประเทศเขาแต่ว่าเขาก็มากอดหนูเดะเขาก็บอกว่าเขารักหนู เขาก็บอกว่าหนูนี่อย่าทิ้งเขาได้บ่เขาบ่เขาขอมีผู้หญิงคนนี้แล้วก็ขอมีหนูข้อยก็เลยถามล่ะยายว่ากับแฟนเขาเนี่ย เขามีอิหยังกันบ่กับคู่หมั้นซึ่ง หนูก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็ต้องมี หนูก็เลยบอกว่าอย่าโกหกฉันแหมแหมหนูก็บอกว่าอย่ามาตั๋วฉันบอกฉันตรงๆเขาก็เลยบอกว่าเขาก็มี เขาเลยบอกว่า ตามหลักศาสนาเขาเขาสามารถมีได้มีได้หลายคนแบบเขาก็บอกว่าเห็นใจเขาแหน่เพราะว่าอยู่บ้านเขาเขาก็ถูกกดดันแบบว่าจากครอบครัวจากตระกูล เออ หนูก็เลยถามแล้วว่า เธอรักผู้หญิงคนนั้นบ่เขาบอกว่าเขาบ่ได้รักแต่ว่าด้วยว่า ธุรกิจ business เขาซึ่งเขาก็ต้องแบบว่ามันเกื้อกูลกัน เขาก็เลยแบบว่าเลิกกับผู้หญิงคนนั้นบ่ได้แต่ว่าให้รักอะเขาบ่ได้รักหนูก็เลยขอเบิ่งรูปเลยยายหนูก็ไปขอเบิ่งรูปที่แรกเขาบอกว่าบ่ต้องดูหรอกแต่หนูก็ขอดู เขาเลยให้ดูดูในโทรศัพท์แหมยายอย่าให้หนูเว้าเด้องามงามว่าซั่นว่างามหนูเลยว่าแม่นอืมหน้าหนูเลยว่าแม่นฝรั่งหนูว่าถามเลยถามว่าฝรั่งหรือว่าคนประเทศ เขาดูไบเขาเลยบอกว่า คนดูไบน่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดแบบว่า เห็นซุมแขกเขาจะหน้าคล้ายฝรั่งอยู่เดะเออยามแต่กี้ข้อยนั่งเครื่องบินเอมิเรตส์เนาะข้อยเบิ่งยามโฆษณายามหยังซื้อว่าอยู่สนามบิน มันจะคล้ายแบบซุมแขกขาวมันจะคล้ายฝรั่งบางคนนี่แบบแทบแยกบ่ออกว่าแขกขาวหรือฝรั่งเนาะนั่นแหละ ก็เลย เขาก็เลยบอกว่า ฉันขอแบบว่าให้มีคนนี้ซะแล้วก็อ่ะขอฉันมีคนหนึ่งอยู่ประเทศฉันแล้วก็ขอฉันมีเธออยู่นี่แล้วหนูแบบพอถึงตอนนี้แล้วหนูก็เลยว่าแล้วความเสียใจแบบหนูก็ไห้ไห้ได้ยายหนูว่าความเสียใจเนี่ย มันจะแลกกับอิหยังหนูก็เว้าจั่งซี้เลยเขาก็จะบอกว่า เขาจะให้หนู เขาจะให้ให้แบบว่าค่านี่หนูจั่งซี้แหมบัดนี้หนูอะอยากเห็นผู้หญิงคนนี้ตัวจริง เพราะว่าผู้หญิงเขาสิมาเดะเขาสิตามมาเที่ยว หนูเลยอยากเห็นแหมยายอืมแล้วนี่ล่ะเขาเลยบอกว่ามื้ออื่นน่ะเขาจะมาฮอดเออหนูก็เลยแบบว่าขอให้แฟนหนูอะเปิดห้องข้างๆให้หนูสัญญาเลยว่าหนูจะบ่มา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 ยุ่งมาวุ่นวายซึ่งแบบว่า เขาก็ว่าเขาสิเชื่อหนูได้จั่งใดเขาก็หนูก็เลยบอกว่าใจวัดใจเลย เออ ก็แบบว่าในเมื่อฉันอนุญาตแบบว่าให้เธอมีคนนี้ได้เธอก็ต้องอนุญาตให้ฉันเห็นเขา พอถึงเวลายายเขาไปรับอยู่สนามบิน เขามานั่งเนาะแล้วหนูไปนั่งอยู่หม้องล็อบบี้โรงแรมหนูเห็นแบบป๊าดงามงามว่าซั่นว่าหนูว่าป๊าดอืมหนูเห็นเขาย่างไปกอดคอกันเขารับกันมานี่ เขานั่งไห้แล้วเขาไปอยู่หม้องใดนี่หนูก็เห็นแบบจากที่ว่าจะเที่ยวที่ว่าเขาจะกลับ เอ้ยแล้วเออจากตอนแรกอะหนูว่าจะกลับไปเฮ็ดงาน เขาเลยว่าเขาจะพากันไปเที่ยวทะเล หนูก็เลยบอกหนูก็ลางานต่อเลยหนูแบบว่า อ่าบ่บ่สบายหนูขอลาพักร้อนต่อหนูเลยบอกแฟนหนูนี่ว่าหนูสิไปเบิ่งว่ามันสิเจ็บส่ำใดมันส่ำใดหนูให้เขาจองโรงแรมนี่ที่ว่าเขาสิไปลงไปเกาะเต่านำกันหนูก็ไป เขาก็จองให้หนูก็ไปเบิ่งเลยยายเขาอยู่หาดใดหนูก็ไป แต่ว่าหนูก็เนียนให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะแต่ว่ามันก็แลกด้วยการว่าเขาก็ให้หนูอะซึ่งเขาก็ให้หนูหลายกว่าเก่าแหมให้ให้หนูใช้แต่กี้นี่เขาจะให้บั้งแต่บัดนี้เขาให้หนูซุเดือนซุเดือน ซึ่งมันก็เป็นตัวเลขหลายที่หนูพอใจ หนูก็เลยว่าเอ้าในเมื่อ เจ้ามีเมียประมาณคันเว้าภาษาก็คือมึงมีเมียก็สิคือกันแล้ววะเออก็สิขอแบบว่า ระหว่างฉันกับเธอนี่ผู้ใดสิเลวกว่ากันเลวก็เลวมันสุดเอ้าถึงฉันจะเป็นน้อยฉันก็ยอมฉันจะก็จะเก็บเอาเงินนำเธอที่เธอให้ฉันนี่ฉันก็สิเอาเงินตรงนี้ อืมในเมื่อเธอมีเมียอยู่แล้วมีคู่หมั้นอยู่แล้วเธอจะมาเอาฉันนี่ค่าความเสียใจฉันนี่ฉันก็ต้องเก็บเอาให้มันเพียงพอแหมเอาให้มันแบบเต็มที่อ่าหนูก็เอาเงินคือกันว่าซั่นเออนั่นแหละก็เลยมาเว้าให้ฟังว่านี่แหละยายมันคือความเสียใจหนูหนูเลยว่าระหว่างหนูอะกับแฟนหนูนี่ อันนั้นก็เป็นอยู่ดูไบซะหนูก็อยู่ไทยผู้ใดมันเลวกว่ากัน อืมข้อยก็เลยว่า <laughs> ข้อยก็เลยว่าเฮ้ยมันก็เว้ายากอยู่ล่ะโตก็เสียใจเนาะแต่ว่าให้โตเลิกกับเขาโตเลิกบ่ล่ะน้องก็ว่าบ่เพราะว่าตอนนี้คือคือแบบว่าแขกผู้นี้แหมผู้บ่าวเพิ่นก็ให้เงินหลายเพิ่นก็อยู่เลยเพิ่นว่ายายให้หนูน่ะให้เดือนละเจ็ดหมื่นหนูสิไปหาแต่ไสได้หนูเฮ็ดเงินก็ก็บ่ได้แหมแล้วก็มีของขวัญของหยังให้เรื่อยเอ้าข้อยก็ว่าเอ้าอีหล่าไปให้มันสุดคันโตบ่พาเพราะว่าตอนแรกข้อยว่าข้อยบอกอยู่เดะข้อยถามอยู่เดะว่าบ่รู้โตนเขาติทางพู้นเขาบ่รู้น้องก็ว่าก็บ่รู้ก็ค่าเสียใจหนูล่ะยายนั่นแหมแต่ว่าคันหนูคันข้อยนี่ไปเว้าแหย่เขาหลายเขาก็สิบ่เว้ากับข้อยแหมเขาก็สิบ่อนุญาตให้ข้อยเอาเรื่องมาลงแหมนั่นล่ะข้อยก็เลยว่าเอาให้หมู่เจ้านี่พากันพิจารณาเอาโลดว่าจั่งใดว่าเห็นใจน้องหรือเห็นใจคู่หมั้นเขา แต่ว่าน้องก็ว่ามันค่าค่าความเสียใจหนูเลยพี่หนูละยายค่าความเสียใจหนูล่ะเออหนูเสียใจหนูก็คิดว่าเขามีหนูคนเดียวแต่วันนี้มันมาโป๊ะอืมแล้วซึ่งบางหมู่เจ้ารู้บ่ที่มันที่มันแสบกว่านั้นก็คือว่าเวลาคนนี้มาไทยเมียมาตอนนี้ก็คือเขาคบกันโดนแล้วเดะ อ่าตอนช่วงก่อนที่รู้จักครั้งแรกอ่าผู้ชายน่ะนอนกับผู้แขกแล้วก็มานอนกับน้องนำเดะเออ บางเทื่อก็ว่าแวบไปหันแหม แวบไปหันแล้วก็มาลักกินผู้นี้แล้วก็ไปอยู่กับคู่หมั้นแหมอืมนั่นแหละน้องเว้าให้ฟัง มันแวบมาหาหนูซั้นข้อยก็ว่า เออ อันป้องกันป้องหยังน้องก็ว่าน้องก็ป้องกันแวบมานอนนำน้องน้องก็นอนแล้วก็นี่เพราะว่าน้องสิเอาเงินแหมน้องก็ว่าบ่บ่สนน้องเอาเงินอย่างเดียวบัดนี้ เอาหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดหมู่เจ้าก็คอมเมนต์มาเด้อข้อยก็มีหน้าที่มาถ่ายทอดยามเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะข้อยก็บ่มีสิทธิ์สิว่าสิไปด่าเขาไปว่าให้เขาเดะบางอัน เพราะว่าเขาก็เอามาเว้าเป็นแบบว่าคันเราว่าบ่ดีเราก็บ่ต้องเฮ็ดคือเขาแหมคันเราคิดว่าเอ้ยจั่งซี้บ่ดีถ้ามื้อหนึ่งเราเจอเหตุการณ์คือเขาเราก็บ่ต้องเฮ็ดคือเขาถูกบ่ข้อยบ่มีหน้าที่สิบางเทื่อสิไปด่าเขาไปว่าเขาหลายมันก็บ่แม่นเนาะมันก็บ่แม่นหน้าที่ข้อยข้อยมีหน้าที่ถ่ายทอด เอาจ้ะฝากช่องยายแอร์ in Belgium นะจ๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ